นั่นไง กัด โดนครับผมบินเลยโอ้โห ครับผมก็สวัสดีนะครับผม ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็เจอกันกับน้าศาล เบ็ดซิ่งอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้
Okay.
พอมีเวลานิดหน่อยนะครับผมก็พาออกมาตกปลาช่อนนะ ก็จะเป็นหมายข้างทางอย่างเงี้ยครับผม น้ำนาเริ่มลงก็ปลาก็อาจจะเริ่มเข้ามานี่ โอเคเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับว่าวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปดูกันครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็นเหยื่อตัวเดิมนะครับผม ปลายาง BIGASS ขนาด 3.5 นิ้วนะ แล้วก็อุปกรณ์ก็เป็น Curado ตัวเก่านะครับผมเป็นปี 2016 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะประมาณนั้นแหละ แล้วก็คัน Lito Calita นะครับผม weight อยู่ที่84นะครับผมสาย 30 ปอนด์นะสายนี่งัดชะโดได้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะ เมื่อกี้ตรงนี้เลยเมื่อกี้ หมายนี้ก็อุปสรรคค่อนข้างเยอะอยู่นะ โอ้ โหสายฝั่งนี้ตัวเมื่อวานนี่แน่เลย ซ่อนตัวเบ็ด งานเข้า โอ้นนมีจิบในป่าครับ มีจิบในป่า ไม่อยากจะสกิปเท่าไหร่หรอกนะฝีมือก็ไม่ได้เก่งอะไรนะผม เนี่ยมีฟูบ้างเหมือนกันนะ แต่บางจุดนี้ก็ต้องจำเป็นนะครับ ขึ้นอยู่ตรงนั้นนะเมื่อกี้ นี่ไง หมดโอกาสแล้วถ้าติดอะไรนี่คือหมดโอกาสแล้วครับ ป๊อกตัวหน่อยเนี่ยห้าวจริงๆอ๋อ แน่จริงกัดเดียว ไม่กัดล่ะ กัดกัดกัดเว้ยเฮ้ย กัดเว้ยเฮ้ย เย็ดเค กัดครับ แต่มันกัด กัดแบบ ไม่ให้มีโอกาสได้ส่งเลยนะครับผมนี่นู่น ข้างต่อไม้เนี่ย กัดแล้วครับท่านผู้ชม ตัวเล็กนะผมปล่อยสายวิ่งเลย นู่นปลาออกซ้ายไปแล้วออกขวาไปแล้วครับ น่าจะพอๆกับด้ามเบ็ดนะ เรียบร้อยครับผม เนี่ยครับตัวไม่ใหญ่นะกัดตอนไม่เปิดกล้องนะ ปลาตัวประมาณนี้นะผมที่วัดหลุดวัดติดอยู่เนี่ยนั่นไงหลุดไปแล้ว โอเค ใจมันถึงครับ เหยื่อใหญ่กว่าตัวมันอีก โอเคย้ายหมายดีกว่าครับ ช่องนี้น่าโดนเหลือเกินครับ จะมีตัวหรือเปล่านั่นนะ นั่นไง นั่นไง บอกแล้ว อยู่สิครับผม บอกแล้ว เดี๋ยวต้องออกจากป่าครับ ย้ำไปย้ำมาได้เรื่องครับ สวยงามเลยครับผมไซโล ไม่โลก็เกือบโลแล้วตัวนี้ มีแน่ครับผม 8-9 ขีดนะ ผมไม่กล้าส่งนานครับเมื่อกี้ มัน ป่ามันรกนะครับ สุดยอดเลย มีแค่ 3.5 นิ้วครับผมกับปลาไซส์นี้นะดันโลแหละ โอเคครับผมสุดยอดรอดแห้วครับเย็นนี้ ถ่ายรูปครับเหยื่อเละเลย กัดครับ กัดครับ หวดครับผม แม่งดึงเข้าป่า จบเฮเลย ดึงเข้าป่าทั้งนั้นนะครับ โอ้ ไม่น่าส่งเลยเมื่อกี้ ดูเหยื่อแป๊บนึงครับ โอ้โห โอ้โหมันเริ่มเลยครับ มันเริ่มเลยตามไม่ทันครับเหยื่อขึ้นฝั่งพอดี นี่ยังอยู่ โดนครับผมบินเลยโอ้โหนี่มันตัวเล็กครับผม ผมวัดสวนเลยนะครับผมวัดตายเลย โอ้โห โอ้โหตาแตกเลยครับปล่อยไม่ได้แล้วตัวนี้ โอเคครับผมก่อนมืดนะ กล้องมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ มืดตึ๊บเลย โอเคครับผมวัดสวนเลยเมื่อกี้ตาแตกเลย น่าจะปล่อยได้ครับผม โอเคกลับบ้านครับ สุดยอดปลายางBIGASS 3.5 นิ้วครับผม